สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ ก็อีกคลิปหนึ่งครับสำหรับน้องใหม่ นะมือใหม่ที่เข้ามาสร้างงานบอนไซที่มาเรียนรู้การสร้างงานบอนไซใหม่นะครับ งานบอนไซนั้นเป็นงานเฉพาะกลุ่ม นะเฉพาะท่านที่ต้องการสร้างงานมี ความมานะภาคเพียรพยายามจริงนะฮะ เป็นงานที่แตกต่างจากงานทั่วไปว่างั้นเถอะนะครับเป็นงานลักษณะเฉพาะ นะ ทีนี้ ถ้าเข้ามาสร้างงานใหม่นั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจะไปหาบอนไซที่ไหน นะเราไม่อยากลงทุนนะฮะราคาแพงเนาะบอนไซ ถ้าเราอยากหาไม้ราคาถูกนะครับเราก็ต้องไปซื้อต่อมา ต่อนี่ก็300-400แล้วครับถ้าไปขุดเองล่ะได้ไหมได้อยู่ครับ การขุดเองนี่ก็จะมีข้อดีก็คือเราได้เรียนรู้ในเบื้องต้นด้วย นะครับนะไม่ต้องลงทุนแต่ข้อเสียก็คือไม้นั้นจะเจริญเติบโตช้า นะถ้าเราไปขุดแล้วกระเทือนระบบรากเขาแล้วจะช้าอย่างโพเนี่ยผมก็ไปขุดมา แต่รากก็จะไม่สวย ขุดมาแล้วมาทด นะครับก็ต้องใช้เวลากว่าที่เขาจะตั้งตัวได้นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้กันแล้วกันอย่างโพต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผม ดิดใบก่อน นะ เดี๋ยวจะเลี้ยงขนาด เนี่ยผมนำมาตัดทดนะครับ เขียงแรกเขียงแรก มันเป็นคำศัพท์เฉพาะนะครับเขียงก็คือเวลาเราตัดเนี่ย ได้ต้นมาเนี่ยเราตัดฉับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่าจะได้ชัดเจนนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้นะครับผม ก็ขุดต่อมา พอขุดมาก็ เฉียงแรกก็คือตัดตรงนี้ นะครับ ตัดลำต้นนั่นเอง เขียงก็คือตัดทด ตัดทดก็คือตัดที่แบบมีเป้าหมาย นะผมรีดใบก่อนจะได้เห็นชัดเจนนะครับ นะเป็นการกำหนดกิ่งไปพร้อมด้วยนะครับ นะคลิปที่แล้วผมก็ได้เสนอในการ กำหนดกิ่งคัดกิ่งไปคลิปนี้ก็จะมาเสนอมุม หาวัตถุดิบบอนไซก่อนแล้วกัน โอเคเอาออกหมดเลย โอเคจะได้ชัดเจนนะครับ ผมไปได้ ขุดตอมาแล้วผมก็ตัดเลยฮะตัดรากใหญ่ออกแล้วเพื่อที่จะให้เกิดรากใหม่นะฮะเรากลบเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดอยู่แล้วนะฮะแทงรากใหม่แล้วค่อยมาจัดยังมาจัดอีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่อีกรอบหนึ่งอ่ะหลายรอบเลยทีเดียว นะครับในขณะเดียวกันก็ตัดเฉียงเลย ก็สร้างกิ่งนี้เป็นกิ่งหนึ่ง คัดไปแล้วนะครับ อันนี้ตั้งยอดขึ้นมา สร้างกิ่งนี้กิ่งสองเนี่ยนะครับเนี่ย เฉียงไว้แล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอานี้ขึ้นไปเลยดีกว่า นะให้ทุกท่านได้เห็นเลยว่ามือใหม่นะสามารถสร้างงานได้อย่างไรก็คือไปหาวัตถุดิบในธรรมชาตินี่แหละนะครับ บางท่านก็บอกว่าโอ้โห ผมหาอะไรมาสร้างงานไม่ได้ครับ เนี่ยฮะเอาแบบนี้เลย นะครับสามารถบิดตาได้ เนี่ยบิดตาที่จะให้มาซับหน้าครับกิ่งหนึ่งขึ้นซับหลังก่อนนะฮะกิ่งสองนี่ขึ้นซับหน้าก่อน ก็ต้องบิดให้ซับหน้าเขามา ให้ตามาอยู่ นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ อย่างต้นนี้นะฮะกิ่งหนึ่งได้แล้ว นะครับ กิ่งสอง ตั้งยอดขึ้นมาก่อน สร้างเขียงปั๊บใช่ไหมครับเขาแตกมาเราคัดกิ่งหนึ่งไว้ นะ พอคัดกิ่งหนึ่งแล้วนะครับกิ่งหนึ่งขึ้นตรงนี้ได้ไหมได้แต่ผมชอบแบบนี้มันมีจังหวะช่องว่างอยู่ก็เลยดึงลงมาข้างล่าง ตรงนี้ จะตัดออกยังไงตัดออกเมื่อเขียงข้างบนมันปิดมาได้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็เฉือนเลย มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเป็นลำต้นเดียวกัน นะ ตั้งยอดขึ้นมาตั้งยอดมาผมบิดยอดเลยบิดเอี้ยวกลับมา ตั้งยอดขึ้นมานะครับบิดเอี้ยวกลับมาเสร็จแล้วมันมีตาแตกมาเอาดึงเป็นกิ่งสองไว้ก่อน นะเป็นตรงข้าม1กับ2ตรงข้ามกันแล้วก็ตั้งยอดบิดเอี้ยวมาเพื่อที่จะรอแตกทดอีกจะเขียงประมาณนี้ฮะ ตัดเนี่ยมันก็จะมียอดออกมาอีกนะครับเราก็จะเลือกเป็นตั้งยอดใหม่ แล้วก็เลือกกิ่งหลัง3นะครับเป็นลำดับต่อไปนะ เอาอย่างนั้นทีนี้ท่านที่จะไปขุด ไม่ต้องไปขุดแล้วครับนี่เลย ต้นโพนะเวลาท่านไปเจอต้นโพต้นเล็กต้นใหญ่ก็แล้วแต่ต้นขนาดนี้เห็นไหมฮะ ขนาดนิ้วก้อยผมเนี่ย ท่านควั่นเลย ควั่นใต้ตาเนี่ยควั่นตรงไหนก็แล้วแต่มีตาอยู่หาใต้ตาให้เจอกันแล้วกัน ควั่นเหมือนเราตอนนะฮะ แล้วก็ท่านก็ควั่นเสร็จแล้วผมแนะนำให้ท่านกรีดรอบสัก 4-5 กรีด แล้วก็ง้างเปลือกขึ้นนะฮะอะไรดันขึ้นไปให้มันเป็นเหมือนกระโปรงนักเรียนนะฮะ นะครับหน้าฝนนะ พอหน้าฝนเสร็จแล้ว ทำเป็นเหมือนกระโปรงนักเรียนนะ หรือท่านจะหาพลาสติกไปกันไว้ก็แล้วแต่นะฮะ หลังจากนั้นทิ้งไว้เลยรากมันจะออกมาครับ พอรากออกมาท่านก็มาจัดลงกระมังอย่างเงี้ยนะครับ จะได้รากสวย นะครับแล้วก็จัดเป็นระยะรากไหนโตท่านก็ตัดนะ เนี่ยรากมันก็จะเป็นในลักษณะนี้เนี่ยผมเตรียมไว้เนี่ย แต่โพมีข้อเสียคือรากมันจะโตเร็วมากท่านต้องมาคอยดู นะท่านต้องมาคอยเบรกรากเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยโคนเนี่ยไม่ผายเท่าไหร่ แต่ถ้ากรีดเนี่ยมันจะผายเลยไม้พวกนี้สร้างง่ายมากโพไม่ต้องไปตอน นะครับควั่นทิ้งไว้แต่ถ้าหน้านี้ก็ต้องตอนแล้วมาจัดราก นะควั่นแล้วก็ออกรากมาจัดรากคุมรากให้ดี ปลูกในบ้านก็ได้แต่อย่าให้มันลงดินถ้าลงดินบ้านเรามันยึดบ้านเราแน่นอน โพไซไกลกลางนะปลูกในกระถางในบ้านได้ครับ เป็นไม้มงคลนะฮะไม่ใช่ อัปมงคลนะครับโพ นะครับนี่ลักษณะนี้โพก่อนโพก่อน นี่แนะนำแหล่งที่1ในการสร้างงานนะครับ มาทางนี้ครับแหล่งที่2ในการสร้างงานเราต้องทำเอง ทำเองทำอย่างไรเอาละ เนี่ยไปหาหินนี่ผมลักษณะที่1ผมหาหิน ทำเป็นมะขามเพาะมะขามเรามาหยอดลงหลุมเนี่ย พอมันเป็นถั่วงอกก็หยอดลงหลุมมันก็ติดขึ้นมาอย่างเงี้ย นะพอติดขึ้นมาปุ๊บเราก็มาคัดกิ่งเข้าลวดเลยเนี่ยมันจะสวยแบบนี้ครับ มันเป็นมะขามฟอร์มใหญ่เห็นไหมเป็นฟาร์มมะขามฟอร์มเล็กเหมือนกับต้นไม้ใหญ่เราย่อส่วนเนี่ยแบบนี้จะง่ายสำหรับแฟนคลับ มือใหม่ทั้งหลายทั้งมวล ที่ต้องการประหยัดเวลาไม่ต้องมาสร้างตรงต้นเอี้ยวแบบนี้ 10-20 ปีนะ ถ้าไม้โตเร็วก็5 ปี 6 ปี 10 ปี แบบนี้จบแล้วครับเนี่ยเห็นไหม ได้กิ่ง1กิ่ง2กิ่งหลัง3 4หน้า5หน้าตั้งยอดจบแล้วครับ เป็นบอนไซจิ๋วขนาดเล็กนะครับ มาดูอีกมะสัง มะสังนี่เหมือนกันท่านก็โอ้โหเขาบิดไปเยอะครับส่งนอกส่งเนิกอะไรก็มีเนี่ยบิดไว้เลยครับผมใช้ลวดบิด นะบิดแล้วก็จะไปใส่กระถางเล็กๆก็ได้อย่างผมมีกระถางเล็กๆเงี้ยกระถางถ้วยญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเขาเจาะรูเงี้ยครับ เป็นถ้วยแล้วก็มาปลูกเพาะเลี้ยงมะสังต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ได้หรือไม้ชนิดอื่นได้นะครับปลูกแล้วมันจะสวย นะ อันนี้ก็เป็นมะสังบิดนะฮะ บิดอย่างนี้บิดเพื่ออะไรบิดเพื่อให้ความเอี้ยวแล้วเราไปปลูกสร้างไม้ทรงต้นเราเอาเฉพาะโคนตัดทิ้งเรามาสร้างไม้แบบนี้ได้นะครับ มะสังเป็นไม้ที่มีผิวสวยเสียอย่างเดียวหนามเยอะ นะเขาทำเป็นสวนถาดนะครับทำเป็นสวนถาดมะสัง นะท่านไปหา และอีกอย่างหนึ่งหาง่ายที่สุดมะขามเนี่ย <laughs> มะขามเป็นไม้มาตานิรันดร์การไปแล้วของเมืองไทยมีทุกที่นะครับทั่วเมืองไทยนะครับ นะหาโครงเหล็กมาเงี้ยเอาไม้แขวนเสื้อแล้วกัน นะครับต่างหวัดไม้แขวนเสื้อลวดนะบิดเลยครับ บิดเสร็จแล้วท่านก็มา เอามะขามที่เพาะไว้เนี่ยมา เข้ากับโครงลวดแล้วก็ผูกไว้เนี่ยผมใช้เชือกฟางด้วยซ้ำนะบิดอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยนี่คือแหล่งวัตถุดิบในการสร้างงานบอนไซราคาถูกมากๆเลยทำเอง ไม้แขวนเสื้อเก่าๆนะครับ <laughs> นะอย่าไปขโมยของเมียกันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเมียดุเอา นะครับไม้แขวนเสื้อเอาที่เขาทิ้งแล้วนะเอาแบบโบราณน่ะที่เป็นลวด หรือเป็นพี่เนียมอ่ะแล้วก็มาบิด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  นะเป็นรูปทรงแล้วก็เอามะขามมาทำตามอย่างเงี้ย นะอย่างนี้ผ่านไปอีกสักปี2ปีเอาตั้งดินเลยตั้งบนดินแล้วให้มันรากมันงอกไงมันจะโตเร็วให้มันแอบลงไปกินเนี่ยนะฮะอย่าตั้งไว้พื้นปูนอย่างเดียวนะครับ มันโตช้าอย่างเงี้ยมันโตเร็วพอมันโตนะครับ เอามันต้นโตขึ้นแล้วเราก็เอาตรงนั้นมาสร้างงานบอนไซต่อ หรือจะทำเป็นฟอร์มขนาดเล็กแบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือผมบอกแหล่ง แนะนำแหล่งในการสร้างงานบอนไซก็แล้วกันเดี๋ยวพาไปดูของผมผมก็ทำไว้เยอะนะครับไม่ใช่พูดแนะนำท่านอย่างเดียวผมก็ทดลองทำ แล้วมันได้ผลก็มาแนะนำกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับทั้งแถบเลยของผมแถบนี้นะฮะผมทำไม้ทุกอย่างเลยทดลอง นะทดลองไม้ นะครับตั้งแต่กิ่งเล็กๆนี่ครับ นะเพมหน้าไต้หวันมีบ๊วยน้ำ นะบิดตายมั่งไม่ตายมั่งนะฮะรอดมั่งไม่รอดมั่งเนี่ย มะขาม เนี่ยกระถางเล็กๆเนี่ยบิดไว้เนี่ย นะจะเป็นเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย นะเนี่ยมะขามบิดไว้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นมะสัง นะครับอันนี้เป็นโมกลา นะครับอันนี้เป็นมันเบอรี่นะฮะในกลุ่มนี้ นะครับทำไว้ตั้งแต่กิ่งตอนกิ่งชำนะทดลองหมดทุกอย่างนี้กิ่งตอนกิ่งชำเล็กๆครับทำไว้เลยเนี่ยเราต้องสะสมไว้ของเราเองครับเนี่ย เราไปเจอที่ไหนเราก็หามาซื้อมาขอมานะ เนี่ยมาบิดไว้ครับเขาลวดบิดแต่ต้องขยัน แกะหน่อยนะครับถ้าทำแบบนี้ อันนี้เตรียมมะสังใหญ่เลยนะ ผมจะทำทรงต้นใหญ่เลยครับ แต่ตอนนี้บิดไว้ก่อนเห็นไหมครับ นะครับนี่เพมหน้าไต้หวัน ตะโก พวกนี้กิ่งตอนโมกกิ่งตอน เชอรี่แคะกิ่งตอนโพฮาวาย เนี่ยทั้งหมดเลยครับ ยัง ไม่สุดนะครับอีกฝั่งโน้นก็มี ให้ทุกท่านได้เห็นว่าการสร้างงานบอนไซนั้นเริ่มต้นที่เรานี่แหละนะเราสะสมเอาราคาถูกดีไม่ต้องแพงมากมายแต่ถ้าท่านไปซื้อหามามันแพง นะครับ อย่างเงี้ยมันเบอร์รี่เนี่ยไปตอนไว้เลยเนี่ย นะครับเนี่ยมาจัดรากไว้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ท่านทดตรงนี้แล้วสร้างใหม่เลยให้มันต้นเตี้ยๆเล็กๆนะครับ แล้วก็ท่านก็สร้างงานนะครับ ผมว่าได้ นะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับ เนี่ยฮะดงเลย เดี๋ยวพาชมมีทุกไม้ทุกชนิด อันนี้เป็นไทร นะไทรจีนไทร อะไรเนี่ย นะครับเนี่ยจัดรากไว้ทั้งหมดเลยครับมะขาม นะครับโมก นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงน้องๆก็คงจะมองภาพออกนะครับ ท่านที่เข้ามาสร้างงานบอนไซใหม่ นะเริ่มต้นจากตรงไหนเริ่มต้นตั้งแต่นับหนึ่งเลย นะกิ่งตอนกิ่งชำบิดไว้เลย นะบิดเล็กๆไว้อย่างเงี้ยครับเอามาก็บิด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  เดี๋ยวมันจะโตนะฮะเราจะสร้างฟอร์มเล็กฟอร์มกลางฟอร์มใหญ่มันได้หมดนะฮะแต่ขอให้มีวัตถุดิบ ส่วนที่จะกิ่งตอนกิ่งชำเราก็มาฝึกเอานะครับ บอนไซเริ่มต้นแบบนี้ครับแต่ถ้าท่านมีเงิน นะท่านสามารถซื้อโครงสร้างใหญ่ ไม้จบมานะเรามาเลี้ยงนะครับ แบบนั้นก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำสำหรับบอนไซมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นที่จะสร้างงานเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับน้องๆ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยสวัสดีครับทุกท่านครับ